สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กันที่ Ning Oat พูดไปเรื่อยค่ะแล้ววันนี้นะคะ
หนิงโอ๊ตพูดไปเรื่อยค่ะ
เราก็อยู่กันที่
SIAMSquare
เอ้ย
SIAMScape
เอ้ยถูกแล้ว ใช่ SIAMScape นะคะ
สยามนั่นแหละเออ
ใช่ แล้วก็มาดู location ใหม่ๆ แล้วก็มุมที่ถ่ายรูป
เออ
เพราะว่าเราอ่ะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่า
อืม
เราถ่ายรูปออกมาไม่สวย่เลย
ใช วันนี้เรามีอะไร
วันนี้เราก็เลยมีมืออาชีพค่ะ ที่เขาจะพาเราไปถ่ายรูปให้สวย มีมุมดีๆเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราคือใครค่ะ
ต้อง เย้
มีนค่ะ จะเคยเห็นว่ามินเคยมาออกทริปกับเราแล้วนะคะ
ใช่
นี่เราจะขึ้นเอาไว้นะคะ ไปตามดูแล้วก็วันนี้มินมาในหน้าที่อะไร
มาถ่ายภาพครับผม
ค่ะ จะถามว่ามินถ่ายรูปแบบเป็นทางการเลยไหมแบบว่าเป็นอาชีพเลยไหมรับจ้างอะไรไหม
เออถ่ายพวกพี่
เป็นงานอดิเรกครับเป็นสิ่งที่สนใจ
นี่น้องเหมือนเดอะทอยนะเนี่ย
สีผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา
<laughs>
จะมีเดอะทอยมาถ่ายรูปให้เราอ่ะ
ดูว่า น้องจะพาเราไปแนะนำเทคนิคการถ่ายรูปอะไรยังไงบ้าง แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับน้องค่ะ
เออ
และที่แรกที่เราจะมาถ่ายกันทดลองถ่ายคือที่ไหนกันคะมิน
น่าจะเป็นเรียกว่าตึก SOS แล้วกันเพราะว่ามันก็น่าจะเป็น
ตรงนี้นะคะมินบอกว่าที่นี้คือน่าจะถ่ายสวยนะ
จุดเด่นของตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่า มินเอากล้องอะไรมาถ่ายวันนี้
ก็ Canon EOS 70D ครับธรรมดาเลยเป็น DSLR
แต่ว่าน้องเคยถ่ายรูปให้เราที่ตอนเรียนน้องเป็นเพื่อนเป็นที่เรียนโทด้วยกันนะคะ ก็คือถ่ายสวยมากเราก็เลยแบบชวนมา หนิงจะต้องร้องว้าวแน่นอน นี่มินกำลังทำการถ่ายหนิงในเรื่องแรกค่ะ มินกล้องใหญ่ใช้ยากไหมการตั้งค่า
จริงๆผมว่าไม่ยากขนาดนั้นนะผมว่ามันอยู่ที่การเลือกใช้ว่าเราอยากจะ เน้นที่อะไรอย่างผมอย่างเงี้ยผมจะใช้โหมด AV ถ้าเป็นโหมด
AV
AV เนี่ยเราจะเน้นไปที่เรื่องของรูรับแสงซะส่วนใหญ่ที่เหลือตั้งค่าอื่นๆกล้องจะจัดการให้หมดเลย ใช่ครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแสงที่อยู่รอบข้างเนี่ยมันสว่าง
โหมด AV รู้แล้ว
ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของ shutter speed มากหรือ ISO มากอะไร
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจ้าการถ่ายหนิงแล้ว
ได้ เอียงมาด้านประมาณนี้ครับ
นี่ ความตากล้องมือโปรของเขา
แล้วนะครับ เดี๋ยวนะรอผมนะ
นี่ หนิงก็เคยเป็นนางแบบนะ ตอนเรียนมหาลัยนะจ๊ะ
มีแบบจอ
ว่าพอใจหรือเปล่า
จริงๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมไปเอาคนออกนิดนึงแล้วก็
เฮ้ ย ใช้ได้เลยนะเอาจริงๆ
สวยไงแบบสวย
ที่ออกมาค่ะ อันนี้มินถ่ายไฟล์อะไรนะ
เป็นไฟล์ RAW ครับผม
เฮ้ย ไฟล์รอแล้วคนก็ยังรอ <laughs> โอเค
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไป
รอเฉย
หา location ที่2ตอนนี้ก็มาพูดคุยกับมิน มินถ่ายรูปมากี่ปีแล้ว ชอบการถ่ายรูปใช่ไหม
โอ้ยเออผมไม่ได้มานั่งคิดด้วยนะว่าผมถ่ายมากี่ปีผมเริ่มน่าจะถ่ายตั้งแต่ม.3
อ๋อ คือชอบมานาน ต้องบอกว่ามินไม่ได้ถ่ายแค่กล้อง
ใช่ใช่
ตอนนี้มออะไรคะ
ใหญ่
เฮ้ย
จะไปหาโลที่2เพื่อถ่ายรูปค่ะสำหรับแคมเปญวันนี้
ผมว่า ผมว่าอย่างฮิตๆเลยผมว่าไป
ให้ตากล้องมองวิว ตึกสีส้ม
ตึกส้ม Siamscape
อ๋อเขาเรียกว่า Siamscape
ใช่
ไปเลยตามไปจ้ามุมไหนมิน
เพิ่งเปิดใหม่ ปกติเนี่ยคนเขาจะขึ้นลิฟต์กันไปผมว่าเราขึ้นบันได
อ๋อเขาขึ้นลิฟต์กันไป เพราะว่าพวกพี่เคยมาถ่ายแล้วแบบเราไม่รู้เลย ว่าทำไมเขาถึงถ่ายกันสวย ต้องบอกค่ะว่าวันนี้คนเยอะมาก
มาก
เราคิดว่าเขาจะปิดที่ไว้ให้เราซะอีก <laughs> เราเป็นใครก่อนเดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปดูค่ะ พื้นที่ลับที่เขาปรับไว้ให้คนได้ถ่ายรูปนะคะ ถึงแล้วค่ะ ตากล้องว่าไงว่างั้น
เอาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเรามีวิธีการปรับกล้องใหญ่เนี่ยมันยากไหมมิน เพราะว่าแบบมันอยู่ในไฟใช่ป่ะมันก็ต้องปรับเป็นอะไรยังไงบ้าง
อืม ใช่ใช่ อาจจะต้องเพิ่ม ISO ขึ้นมาเพื่อเอามาชดเชยค่าแสงแทนครับคือปกติแล้วการชดเชย
อืม
ISO เนี่ยจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะทำเพราะว่ามันอาจจะทำให้ภาพแตกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราหนึ่งคือเราไม่มีแฟลชเนาะ
อือฮึ
สองคือเรารู้สึกว่าคนเราปกติไม่จำเป็นต้องซื้อแฟลชเราก็ดัน ISO ขึ้นมาอาจจะประมาณ1,600 800ถึง1,600เพื่อให้ภาพยังคงอยู่ได้เหมือนเดิม
เออจริงๆพวกพี่ก็เคยเรียนถ่ายรูปมาก่อน
พี่ก็
เออ
คืนครูไปหมดแล้ว
ใช่
แล้วเขาไม่ได้สอนน้อง
อ่า นี่ไงเดี๋ยววันนี้ผมมาช่วยคืนครูให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ นี่ไงเราก็มา รื้อฟื้นนิดนึงเออ
รื้อฟื้นรื้อฟื้น
ก่อนว่าผลก่อนเรามาแต่แบบโซนสยามร้อนๆนะคะ วันนี้เรามาด้านใน
ใช่
มินพามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆต้อง
มีแอร์ จริงๆเคยมาแล้วแต่ว่าไม่เคยเอากล้องใหญ่
บอกไว้ก่อนว่าแบบว่าเออ
ก็ มีช่างภาพ
ใช่แล้วก็ทำภาพถ่ายออกมาแบบ ประทับใจมากค่ะ น้องกำลัง
พร้อมเป็นหนี้นะ
นอกจากมองหาที่ก็ยังมองหา iPhone 14 ไปด้วย จองไม่สำเร็จ
เดี๋ยวดูไว้ก่อนเดี๋ยวก็ได้
เออเดี๋ยวก็ได้ละ
ทั้งอันหนึ่งอะสีม่วง
iPhone 14
ถ่ายแบบ ช็อตต่อเนื่องอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวอันนี้เราจะถ่ายให้เขาเดินให้พี่เขาเดินไปเรื่อยๆใช่ใช่
ถ่ายแบบ อ๋อ เป็นแบบช็อตต่อเนื่องเฮ้ย ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ช็อตต่อเนื่องจ้า พามาดู location ดีๆ ที่เรายังไม่เคยมา นี่มีโซนตรงนี้ด้วยจ้า ว่าให้เหยียบเส้นไปเลยจ้า
เพราะว่าเส้นจะได้เป็นจุดนำสายตา
เส้นยาแดงผ่าแปด
ใช่
<laughs> เกี่ยวไหม
อะไรกันเนี่ย
<laughs>
อะไรกันครับ
นี่จ้า เราไปดู อุ้ยตรงนี้มันเท่มากเลย นี่
นี่ iPhone 13 นะคะ
มีช่องเข้าช่องด้วย
มีเมื่อกี้น้องมินบอกเรื่องอะไรจุดตัด9ช่อง
จุดตัดน้องยังไม่ได้สอนแต่เนี่ย
ไหนใช้สิ
เออ
มันมี9ช่องเราก็มองเราอยากโฟกัสที่หน้าน้องกับคางเราก็จะเอามาไว้ที่ช่องที่7เอามาดูเทคนิคของนักเรียนหนิงบ้างเทคนิคยังไงบ้างเมื่อกี้น้องคุณโอ๊ตใช้เทคนิค9ช่องไปแล้ว
เออผมมีเทคนิคอันหนึ่งถ้าสมมุติว่า
อ่ะ
ถ้าไอ้นี่จะถ่ายคนที่สูงกว่าอะไรเงี้ยให้ถ่ายอยู่ในระดับหน้าอกเขาหรือว่าระดับไหล่
เอ้ยเคล็ดลับดีถ่ายคนที่สูงกว่าให้ถ่ายอยู่ที่หน้าอกเขาอ่ะลอง
เออระดับ ของแบบ
เมื่อกี้เราครึ่งไปแล้วหนิงถ่ายเต็ม
เราต้องยังไง
ให้อยู่ในระดับหน้าอกเขานะคะเขาสอนมาแล้ว
อยู่ในระดับหน้าอก
นี่ค่ะเราก็มาพูดคุยกับน้องนะคะน้อง
น้องมินเย
มินแนะนำตัวเองอีกร้อบนึงเร็ว
ครับมินธนาพลเกียรติประกอบครับผม
มินอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออ
ตอนนี้26ครับ
อยากบอกมินทำงานเป็นอะไรอยู่ตอนนี้
น้องหรอก
ตอนนี้เป็น marketing อยู่การีน่าครับ
อ๋อ
โอ้
บอกก่อนนะว่าน้องเป็นคนที่แบบมีความสามารถหลากหลายไหนลองเล่า
เฮ้ย ต้องชอบเล่นเกมปะเนี่ย
เอ้ยเออชอบเล่นเกมครับชอบเล่นเกม
ใช่ แล้วก็ชอบถ่ายรูปชอบแต่งตัวอ่ะเล่าอยู่บ้านความสามารถของเราแล้วก็งานอดิเรกแล้วชอบทำอะไรบ้าง
ถ้าอยู่บ้านเหรออยู่บ้านอันแน่ๆคือชงกาแฟครับอันนี้เป็นงานอดิเรกชอบชงกาแฟ
ถ้าใครติดตาม IG ค่ะนะจะเห็นว่ามินคือดริปกาแฟบ่อยมากแล้วก็ถ่ายรูปออกมาด้วยสวยงามมากๆ
เฮ้ย
นะฮะ ใช้คำว่าเป็นงานอดิเรกแล้วกันก็เล่นกีตาร์
แล้วก็ โอ
เล่นกี้ตาร์แล้วเล่นอะไรได้อีก
ดนตรีเขาก็ได้หลายประเภทนะ
ตีกลองได้
เอ้ยนี่เปิดวงได้ปะเนี่ย
กีตาร์ ตีกลองถ้าแยกร่างได้ก็คือ
<laughs>
เออ
ได้เป็นวงหนึ่งแล้วร้องเพลงเพราะด้วยบอกเลยจ้า
เอ้ย
เอ้ยคนอะไรจะทำได้ทุกอย่างขนาดนั้น
จริงๆมีอะไรอีกมินแล้วก็มี cast เกมใช่ไหมเราก็เล่นเกมด้วยอยู่ประมาณนึงได้ชอบมาแบบชอบเล่นกล้องชอบถ่ายรูปถ่ายมากี่ประเภทแหละดีกว่า
เล่นเกม ผมว่ามันเริ่มมาจากตอน ผมอยู่มัธยมแหละเพื่อนจริงๆมันเริ่มมาจากเพื่อน
อือฮึ
เพื่อนที่แบบเริ่มเล่นกล้องกันก่อน
เออ
ใช่แล้วเพื่อนก็แบบเอ้ยลองเล่นไหมกล้องแบบถ่ายรูปเล่นกันตอนแรกผมไม่มีกล้องมาก่อนเลยก็
อือฮึ อ๋อ
ใช้กล้องเพื่อน
เออ
ก็ใช้ไปใช้มาเอ้ยมันเราอยากได้เองก็เลยซื้อกล้องตัว
อ่าฮะ
ขโมยของเพื่อนเลย
แรกมาถ่ายไปเรื่อยๆครับ
เออ เหมือนมีกล้องหลายตัวเนาะที่สะสมมีเราคือเรียกว่าเราสะสมปะ
ใช่ ผมว่ายังไม่ถึงขั้นสะสมแล้วกันครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นการหาลองเล่นไปเรื่อยๆมากกว่า
อืม
คือตอนแรกก็เล่นเล่นกล้อง DSLR ก่อนเนาะเป็นกล้องดิจิตอลแล้วก็
เออ
ย้อนกลับไปคือไปเล่นกล้องฟิล์มเพราะว่าพอดีที่บ้านเนี่ยคุณพ่อมีกล้องฟิล์มอยู่ตัวหนึ่งเป็น compact ธรรมดาเลยคือกล้องที่แบบแค่กดถ่ายก็ถ่ายได้ละ
อืม อือฮึ
เป็นของ Olympus Mju ครับ
อ๋
อ๋อเอ้ยโอ
อาใช่
อแพงสิ
ลิมปัสอืม
เป็นก็เอ้ย มันก็สนุกในแบบของมันเนาะเราก็
เออ
พอมันถ่ายไปถ่ายมาเราก็รู้สึกว่ามันอิ่มตัวเราก็แค่ขยับไปเพิ่มเป็น SLR ก็จะเป็น
เออ ใช่
Single Lens Reflex ก็จะเหมือน DSLR เนี่ยแหละแต่แค่เป็นฟิล์ม
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไหวเนาะ
เออ แล้ว
สเปคดีกว่าสเปคสาวๆอ่ะสเปคก่อนสเปค
เออเป็นยังไงบ้างโสดโสดอยู่หรือว่าโสดทิป
เออสเปคของเขาก่อนเออ
เอออะสเปคก่อน
อ่ะ
<chuckles>
เป็นไงเป็นคนมีสเปคไหม
มีครับมี
เออไม่ชัดเจนนะ
ต้อง
เออ
เออ
เป็นสายแฟร์ด้วยเปล่า
เฮ้ยแล้วผมว่าได้ก็ดีนะผมแค่รู้สึกว่าแบบคนเรามันมีเสน่ห์อะไร
เออ เออ อ๋อก็คือแบบว่าถ้าแต่งตัวก็มีเสน่ห์หนึ่งเออชอบ
เออถ้าแต่งตัวมันก็มีเสน่ห์ เออชอบคนมีสไตล์ผมว่าน่าจะเป็นคีย์หลักมากกว่า
มีสติด้วยไหม
เออมีสติก็ดีครับ
เออพวกเราไม่ได้ละ
มีสติด้วยก็ดี
เออ ก็คือมีสไตล์นิดนึง ถ้าแบบมีสไตล์มาคือมินจะมองก็เขาเจอหญิงผู้หญิงที่มีแบบรอย
อืมๆ
รอยสัก
สักเออเป็นสเปคของมิน
เออๆชอบผู้หญิงรอยสักเออ
คือแบบจะแบบมีความ stun นิดนึงเนาะแต่ถ้าเป็นแบบขี้กากไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆ
เออ
แทททูปลอมๆได้ปะ
เออ
เฮ้ย tattoo ปลอมๆก็ยังรู้สึกว่าโอเคนะผมแค่รู้สึกว่า
แปะไว้ ชั่วคราว
อ๋อ
เออแบบเขาดูมี
เออต้องมีอะไร
บางทีมันเหมือนมีเขาเรียกว่าเออมีอะไร
เออแล้วมินดูเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมินเป็นผู้ชายที่แบบว่าใจดีใจเย็นเงี้ยชอบผู้หญิงแบบนั้นสายดุสาย fierce หรือว่าสายแบบหน่อมแนมหรืออ๋อชอบ fierce ชอบ
เออๆ fierce ผมชอบ fierce นะแบบไม่รู้ว่า
อืม
fierce
ชอบคนที่ดุเราได้อะ
อ๋อ
อืม
เออผมว่าแบบ
เออแม่หรือเปล่า
เฮ้ยเออ
แก่กว่าก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แก่กว่าก็ได้ครับไม่ติด
เออไม่ติดเนาะเออแปลว่าแบบอายุก็ไม่มีผลกับน้องถ้าพูดมาขนาดนี้เราก็ต้องมาแบบถามดีกว่าว่าสถานะของน้องคะเป็นยังไงบ้างอ่ะที่รายการเราจะมีสามแบบก็คือเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย เออตอนนี้เป็นไง คุณยังไงโสดโสดอยู่กับโสดทิปเลือกมา
เออมีไงบ้างอธิบายสิ
เอออธิบาย
โสดก็คือโสดจริงๆแบบไม่มีใครคุย
เออโสดแบบไม่มีคนคุย อยู่คนเดียว
อืม
โสดอยู่ก็คือ
เออ มีคุยแหละ
ก็มีแหละ
เออยังเลิกอยู่
เออแต่ยังไม่แน่ใจอะไรอย่างงี้
เออ
โสดทิปก็คือ
มีแฟนแล้วจ้า
เอ อ
อืม ผมว่าผมน่าจะอยู่ในแบบโสดอยู่
อ่าเรียกว่ามีคนคุยคุยกี่คนหนึ่งคนไหม
นี่มีคนคุยจ้าเออเอาคุณคุยกี่คนต้องถามว่า
เดี๋ยวคนเดียวคนเดียวคนเดียว
เออ
คุยกี่
เนี่ยเดี๋ยว
น้องเขาคุยที
คน
ทีนี้พอคลิปอันนี้
ละคน
on ไปปุ๊บเดี๋ยวเกิดเขามาดูทำไง
ว้าเนาะแต่ว่ายืนยันนะคะ confirm อีกเสียงหนึ่งว่าน้องเป็นคนที่แบบน่ารักมากเพราะว่าอีกนิดนึงดีกว่าวันนี้
เออเอาเนี่ยมั่นใจได้ว่าคุยคนเดียว
อา
มินได้เอาเทคนิคอะไรบ้างที่แบบว่าถ่ายง่ายๆสำหรับคนที่แบบอาจอยากจะลองใช้กล้องใหญ่
อืมเอาจริงๆผมว่าการเลือกกล้องก่อนผมว่าเริ่มจากการเลือกกล้อง
อือหือ
เอากล้องที่ตัวเองถนัดดีกว่าผมว่าคนเราเวลาจะไปเลือกกล้องอะไรสักอย่างมันไปจับที่ร้านเนาะ
อืม อืม
บางทีเฮ้ยสรีระของกล้องเนี่ยมันก็มีผลในการทำให้เราถ่ายรูปได้
ใช่อืม
แบบหนักไปหรือเปล่าเบาไปหรือเปล่า
อ่าฮะ
ก็เลือกกล้องให้มันเหมาะสมกับตัวเราอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยอาจจะเลือกกล้องที่มันเล็กหน่อยผู้ชายก็ใหญ่หน่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เห็นด้วย
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาดูสเปกว่าแบบเฮ้ยมัน
ตอบโจทย์ไหม
เราใช้ถึงขั้นที่จะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากวิดีโอหรือเปล่าถ่ายรูปภาพนิ่งหรือเปล่าเราก็ศึกษากันไปแล้วก็
เออ เออ
ถ้าพูดถึงเรื่องของวิธีการถ่ายรูปผมว่าทริกเล็กๆเนาะที่ทำให้ถ่ายรูปได้ดีขึ้นก็ใช้จุดตัด9ช่องมันจะมีเส้น10 ลายที่เราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเส้นเนาะ
เออ อ่าฮะ อ่า เออ เออเหมือนเคยเรี
อ่า
แนวตั้งแนวนอน
ยนนะทฤษฎีนี้เออเออแต่ว่าเราก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวมาคุยกับน้องสิ
คุ้นคุ้น
ใช่
ยังไงบ้าง
มันก็จะมีจุดตัดทั้งหมด4จุดเนาะในจากเส้นทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีจุดตัดมุมบนซ้ายขวามุมล่างซ้ายขวา
อ่าฮะ
ถ้าเราเอา object อะไปวางไว้จุดใดจุดหนึ่งมันก็จะทำให้ดูสวยขึ้นได้หรือว่าตรงกลางมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมเนาะ
เออ อือหือ
ช่องสี่เหลี่ยมเราเอา
อ๋อ
หน้าใบหน้าคนไปไว้ตรงนั้นก็จะไอ้นี่ได้
เอ
ทำให้ดูดีขึ้นได้รวมถึงไอ้เส้นแนวนอนหรือเส้นแนวตั้งเนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายแนวนอนเนาะถ้าเป็นเส้นแนวนอนเราก็เล็งเส้นแนวนอนไว้เราก็อย่าให้เส้นเนี่ยไปอยู่ตามจุดข้อต่างๆของคนเช่นสมมุติว่าแบบ
ก็คือ อ๋อ
เราจะถ่ายหัวคนใช่ไหมเราก็ไม่ควรเอาเส้นเนี่ยมาตัดตรงคอเพราะว่ามันจะทำให้ดูแบบเอ้ยมันจะดู
ตัด
compose มันจะดูตัดไปเช่นสมมติว่าเราเอาหัวมาไว้ตรงกลางแล้วมันตัดตรงคอเนาะมันก็จะเห็นแค่
อ๋อ เฮ้ย
shoulder ตรงนี้
เอ
นี่
ปรากฏ
อ
มีเทคนิค
ว่าสิ่งที่เราต้องการเห็นคือหน้าถึงยาวไปถึงหน้าอกมันก็จะขาดไป
เออ
ดังนั้นก็ถ้า เลือกได้ก็ไม่ควรจะเอาเส้นไปวางไว้ตามจุดตัดของร่างกายต่างๆข้อแขนข้อมือ ตรงคอตรง
อืมเออนี่ก็ถือว่าเป็นทริคหนึ่งที่แบบว่าพอเวลาถ่ายรูปเราก็แบบง่ายขึ้นนะอย่างพอเมื่อกี้ในคลิปมีนก็มีแบบแนะนำว่า
อืม
ถ้าคนเตี้ยถ่ายคนสูงก็ควรจะแบบมองยังไงใช่ไหมเออมัน
อาใช่ๆ
เออแล้วยังไงนะถ้าสมมติว่าเราถ่ายคนที่เราสูงกว่า
ถือว่าเป็น
ผมว่าการวางตำแหน่งของกล้องเนาะก็คือวางให้อยู่ในระดับหน้าอกของแบบ
อือฮึ
มันจะทำให้รู้สึกว่าคนนั้นถ่ายแล้วดูไม่ตัน
อ๋อ
คือหมายถึงคนที่สูงกว่าเราเป็นแบบ
เออ
ใช่ๆๆเราก็เอาวางกล้องขึ้นไปสมมุติว่าเขาสูงกว่าเราก็ยกกล้องขึ้นไปนิดหนึ่งให้แบบอยู่ในระดับหน้าอกของเขาอะไร
อื
เออจะทำให้เขาไม่ดูตัน
ม
อืมใช่
แล้วถ้าคนที่เขาเตี้ยล่ะ
เออ
ๆก็
ตัวเล็ก
สูตรเดียวกันเลยเราก็อาจจะต้องย่อลงไปเพื่อไปรับกับสรีระของเขา
เอ
ใช
อืม
อถือว่าเป็นแบบ
่
ก็คือวันนี้พวกเราก็สูง180
เทคนิคที่แบบ เออ จะรู้เลยว่าภาพมันออกมาดีเกินจริงเออถ้าเขาบอกว่าตากล้องดีก็มีชัยกว่าครึ่งนะ
<chuckles>
เอ้ยแบบก็ต้องดีด้วยนะ
เอ้
เอ
ประมาณนึง
ยมีการขายตัวเอง
ออัน
เออ
ว่ะ
นี้จริงอันนี้จริง
มั่นมาก
เออ
นางแบบดี
เลย
เออ
ก็มีชัยไปกว่าครึ่งเหมือน
นอกจากมินนะถ่ายรูปบอกว่าเป็นผู้ชายที่มากความสามารถแล้วเขาก็ยังมีมากของสะสมนะนอกจากเขาจะสะสมกล้องยังมีอะไรอีกที่สะสมคะมิน
เออ เออสะสมอะไร
สะสมจะเรียกว่าสะสมไหมเรียกว่าชอบแล้วกันครับเป็นรองเท้าครับรองเท้าผ้าใบ
อืม
โอ้สายแฟร์
อืมนี่วันนี้ก็ใส่มา
มีอีก
นี่มินมีรองเท้าเยอะมากนะคะเพราะว่าติดตามมินในไอจีนะเออก็ดูแบบมีของเป็นคนมีของ
นี่เป็นคนมีของจริงๆ
เออจริงๆ
มีของ
มีตังค์ด้วยนะ
เออใช่ต้องมีตังค์ด้วยและอย่าง
ไม่งั้นจะมีของไม่ได้
จะเห็นว่าผมของมินนะดูโดดเด่น
เออ
จะบอกว่ามินไม่ได้ไว้สีนี้อย่างเดียวนะมินเปลี่ยนสีมาเป็น
เอาสิ น้องจอนสีครบหรือยัง
มีทุกเฉดแล้วกันผมว่าน่าจะเกือบทุกเฉดแล้วแหละ
เฉด และอย่างอึ้งอย่างหนึ่งก็คือมินทำผมเองนะจ๊ะเอ
อา
อ
เก่ง
ใช่ๆ
เก่งกว่าผู้หญิงอย่างเราไปอีก
ทำทุกอย่าง
ของโอ๊ตก็คือแบบโอ๊ตยังให้พี่ย้อมให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
มินก็คือย้อมเองแล้วก็คือสีก็ออกมาเนี่ยเห็นไหม
นี่อันนี้
คือ
แต่อันนี้หลุดแล้วนะแต่อันนี้หลุดแล้วแต่ว่า
เออ
ย้อมเริ่มย้อมผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เออรู้สึกว่าเราชอบย้อมทำไม
ถ้าย้อมจริงๆผมว่าน่าจะมหาลัยเพราะว่าแบบมัธยมคือก็ปกติก็ไม่ค่อย
อ๋อ เออเออ
จะย้อมอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องตัดบ่อยเนาะ
เด็กเนาะ
อืมอืม
เออ ตอนนั้นมันต้องไว้ผมเกรียนไง
เออสมัยเด็ก
มันก็ไว้แบบเออมันก็เลยแบบไอ้นี่ไม่ได้มันก็เลยกลายไปต้องย้อมตอนมหาลัย
เออ อ๋อก็คือเริ่มตั้งแต่มหาลัยยิงยาวเลยเห็นว่าสายแฟร์เงี้ยแต่ว่าเวลาโหมดวิชาการเขาก็จริงจังนะ
ใช่ๆๆ
เออ
คะมินมีแผนจะเรียนต่อด้วย
ได้ทุกอย่าง
ใช่
จะเรียนต่อโทอีกใบหนึ่งก็ต่อแล้วก็
ใช่
โอ้ยเขาจบโทมาอีกเขาจบโทมาแล้วใบหนึ่งจะเรียน
เรียนเอก เออ ใช่ ใช่
ใช่
อีกใบ
เขาจะเรียนโทอีกแล้วคือก็ได้เลยก็ยังไงก็อย่าลืมไปติดตาม ผลงานของมินนะ
เออ มีไอจีเปล่า
มีครับ IG
ไหน
นี่
เออขึ้นไว้
โอ้ยแต่ชื่อ IG มันตลกอะดิ
เออ
มีหลาย
อ่ะลอง
เออละ
IG ครับมินติงตองครับ
เออ
นี่เราจะขึ้นไว้ตรงนี้
MINPINGTONG ครับ
เออเดี๋ยวเราขึ้นไว้นะ แล้วก็มี Facebook ของมินนะ ก็มินมี cast เกมด้วยใช่ไหมมิน
มีครับ
เออ
มินติงตองเหมือนกันเลยครับ
เออ ก็คือถ้า search หนึ่งอย่างก็น่าจะเจอหลาย
เนี่ยเริ่มเขินชื่อแล้วเนี่ยเอาจริง
ๆ อย่าง <laughs> ก็ไปติดตามในนั้นนะเพราะว่าแบบเผื่อใครอยากจะแบบถามเทคนิคการถ่ายรูปหรือว่าแบบ
เออ add ไปได้นะ
ๆอ่า
เออถามได้เปล่า
ถ้ารับจ้างถ่ายรูปเนาะเขาก็มีเออ
ได้ ถามทักมาถาม
เออ
ไปถามได้เลยน้องใจดีมากจ้า
ได้ครับ
น่ารักมาก
ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะ แล้วก็ติดตามช่องของเราด้วย
Ning Oat ไปเรื่อยค่ะ
ไปเรื่อยค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe
มี TikTok ด้วยนะ อย่าลืมไป
<laughs> มีทุกช่องอ่ะไปกดให้หมด
ใช่ใช่มีทุกช่อง เออ ยังไงฝากด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปติดตามมินด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ได้ความรู้กันพอประมาณแหละ ก็ใครที่มาถ่ายที่สยามก็แชร์รูปกันได้
เออ
หรือว่าแชร์โลสวยๆกันได้นะคะ
สวยมากเลย
วันนี้ฝากไว้ก่อน บายบายค่ะ
ไป๊แล้วบ๊ายบาย